ราคากลางของรถ fortuner มือสองเท่าไหร่นะ ในเว็บไซต์นะครับ ใน Facebook ใน Google นะครับ มันก็จะมีราคาที่แบบเหวี่ยงกันมากๆเลยนะ อันนี้ผมจะพูดปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นนะครับ รุ่น สองจุดสี่ จี ขับ สอง เกียร์กระปุก ราคาที่เจอต่ำสุดประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะฮะ รุ่นต่อมานะครับ รุ่น สองจุดสี่ วี นะครับ รุ่นขับ สอง นะครับ สองจุดสี่ วี ราคาประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รุ่นนี้จะพบในปริมาณที่มากกว่ารุ่นอื่นๆ เพราะส่วนใหญ่ที่หลุดมาเป็นมือสอง จะเป็นรถจากบริษัทหรือองค์กรต่างๆที่ปล่อยเช่านะครับ จะนิยมรุ่นนี้กันมากเพราะดูแลง่าย ค่ารักษาไม่จุกจิก รุ่นต่อไปนะครับ รุ่น สองจุดแปด วี ขับ สอง เป็นขวัญใจของคนต้องการรถแรงนะครับ ในแบบขับ สอง ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ที่จะเลือกตัวนี้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็เพิ่มเงิน เอาตัวขับ สี่ กันเลย ราคาก็ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่สภาพและเลขไมล์นะฮะ รุ่นต่อไปครับ รุ่นยอดฮิตครับ สองจุดแปด วี ขับ สี่ เป็นอีกรุ่นยอดฮิตที่ค่อนข้างหาง่ายในตลาดมือสองนะครับ เพราะนิสัยคนไทยจะชอบเลือกรุ่นแบบท็อปเลย ตัวนี้จะเห็นตามท้องถนนบ่อยๆนะครับ ขับได้ทั้งในเมือง ลุยป่า ฝ่าโคลนก็เอาอยู่ ลุยน้ำท่วมหายห่วงนะครับ ราคาประมาณ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ตัวสุดท้ายนะครับ สองจุดแปด วี ขับ สี่ ที อาร์ ดี รุ่นนี้หลายๆคนที่มาสายสปอร์ตต้องชอบ อาจจะมีคนบ่นเรื่องความแข็งของช่วงล่างมากหน่อยนะครับ แต่การขับเคลื่อนและการยึดเกาะถนนก็ดีเยี่ยม อย่ามาหวังเรื่องความนิ่มนวลจากรุ่นนี้ ถ้าอยากได้ความนุ่มนวลนะครับ แนะนำให้ไปรุ่นต่ำกว่านี้ดีกว่า ราคามือสองประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท ถึง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ก็ราคาต่างจากป้ายแดงไม่เท่าไหร่นะฮะ และสุดท้ายนะครับ อยากจะซื้อรถ fortuner มือสองนะครับ ให้หาร้านหรือเต็นท์ที่มีการรับประกันอย่างน้อยนะครับ สอง ปีหลังจากเราซื้อไปแล้วนะครับ หรือประกันเป็นกิโลก็ได้ครับ หมื่น สองหมื่น กิโลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าเราซื้อรถมือสองมาแล้วมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเสียเกิดขัดข้องของเครื่องยนต์ได้นะครับ ที่สำคัญมากกว่าราคานะครับ ก็คือการรับประกันหลังการขายนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อรถ fortuner มือสองนะครับ ก็ไปคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ มีการรับประกันให้ สอง ปีนะครับ หลังจากที่คุณซื้อไปแล้วนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลนะครับ วิ่งแบบสบายใจทั่วไทยได้เลยนะครับ เป็นรถมือสองที่เราคัดมาแล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ